รู้เท่าทันภัยใกล้ตัว กับมิตรแท้ประกันภัย
ช่วงวันหยุดยาวหลายคนเดินทางกลับบ้านหรือไปเที่ยวต่างจังหวัด ซึ่งการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกเดินทาง จะช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ดังนั้นก่อนอื่นเลยก็คือการเตรียมความพร้อมด้วยการตรวจเช็คสภาพรถหรือยานพาหนะให้พร้อมก่อนวันเดินทาง และก่อนออกเดินทาง คนขับรถก็ควรศึกษาเส้นทางและพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ดื่มสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะเดินทาง ควรควบคุมความเร็วการขับรถไม่ให้เกินอัตราที่กฎหมายกำหนด และควรให้ความพอเหมาะพอดีกับสภาพการจราจรในช่วงเวลานั้นที่สำคัญก็คือควรขับรถด้วยความระมัดระวัง มีสติ และมีสมาธิอยู่กับสภาพการจราจรตรงหน้าตลอดเวลา ไม่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ เพราะการใช้โทรศัพท์จะทำให้เราละสายตาไปจากท้องถนน เพียงเสี้ยววินาทีก็อาจส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ นอกจากนี้ไม่ควรขับรถติดต่อกันหลายชั่วโมง เพราะการนั่งขับรถอยู่ในอิริยาบถเดียวนานๆ อาจทำให้ปวดหลัง ปวดขา เกิดอาการอ่อนเพลีย อ่อนล้า โดยไม่รู้ตัว แนะนำให้แวะตามจุดพักเพื่อยืดเส้นยืดสาย จะช่วยกระตุ้นให้กระปรี้กระเปร่า ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง และก่อนออกเดินทางในทุกๆครั้ง ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ควรคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยตลอดการเดินทาง ย้ำอีกครั้งนะคะว่าในการเดินทางอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดจากตัวเราหรือคนอื่นก็ตาม เราจึงควรระมัดระวังให้มากที่สุด นอกจากตรวจเช็คสภาพรถแล้ว อย่าลืมตรวจเช็คเอกสารราชการ เช่น ป้ายทะเบียนที่ยังไม่หมดอายุ ประกันภาคบังคับหรือภาคสมัครใจตามความเหมาะสม เพื่อเป็นหลักประกันและคุ้มครองความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นนะคะ ด้วยความห่วงใยจากมิตรแท้ประกันภัย มิตรแท้จริงใจ เปิดเผย